สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA 22 career mode กับ Redfield Town เช่นเดิมครับ เราเปิดประเดิมคลิปมากับ เอฟ เอ ครับรอบ replay ครับ เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ย โอ้โห ควรจะเข้ารอบไปแล้วไม่ต้องมาเล่นเกมเดือดเดือดดันดานนะ เราเจอกับดาร์บี้ไปบุกไปเยือน สองหนึ่ง ยันนาทีที่ เก้าสิบ ทดเวลาเจอมันตีเสมอ สองสอง กลายไปต้องมาเล่น replay เฮ้ย เหลือเชื่อนะครับ วันนี้ก็เลยต้องกลับมาเล่นในบ้านแล้วก็เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้นั่นเองครับผม ประเด็นเลยคือตอนนี้เรามีเรื่องเศร้านะเรื่องแบบเศร้าใจจัดๆที่ผมไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนั่นก็คือเรื่องของอาวาโรกิมิเนสครับขายไปแล้ว <laughs> เจ็ดล้านปอนด์ฮือไปซะแล้วนะครับผมไปแบบไม่ลาสักคำนะฮะและตอนนี้ทางด้านของเคอร์เบโร่ครับก็มีทีมยื่นซื้อเข้ามาราคา หนึ่งจุดหก ล้าน พวกนี้เนี่ยผมจะไม่ปล่อยนะ อีกทีดูนะก็รอเลยครับ ตอนปิดฤดูกาลนะครับ แค่เสียคิมิเนสคนเดียวระหว่างปีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดนะ อันนี้เนี่ยความผิดพลาดของผมเองคือ หนึ่ง ผมเสือกไปใส่ release clause ไว้แบบเล่นๆ ไม่คิดว่าจะมีคนมาซื้อนะครับ มันก็มีคนมาซื้ออะไรก็เรียบร้อยเลยครับ เจ็ดล้านปอนด์ จริงๆนะเนี่ยอัลวาโรคิมิเนสควรจะสัก สิบ ล้านปอนด์ก็ได้นะ เจ็ดล้านปอนด์เฉยเลยอะไรครับ ตอนนี้ผมก็ต้องอยู่ในช่วงที่เสาะหากองหน้าตัวต่ำคนใหม่นะ คือมันก็มีหลายแคนดิเดตอย่างเช่นแดนนี่โรเมล่าอันนี้เป็นกองหน้า free agent ก็คือเอามาขัดตาทัพไปก่อนนะครับ ถามว่าเก่งไหมโอเค physical โคตรโหด แต่ว่าเรื่อง tactical ก็ดีบางอย่าง บางอย่างก็ไม่ดี ในเรื่องของการเปิดบอลก็ไม่ดี จ่ายบอลไกลก็ไม่ดีปะทะก็ไม่ค่อยดี แต่ว่าเอามาเพิ่ม squad depth ในช่วงครึ่งฤดูกาลตรงนี้ก่อน มันก็พอใช้ได้ หรืออีกหนึ่งคนอาจจะเป็นพวก แข็งแกร่งเรื่องของความเร็วนะ speed balance ดีนะครับ tactical ในเรื่องของนักเตะสเปนอย่างกาเซียก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ก็พอจะถูไถไปได้ แต่ว่าเขาเป็นเชิงหน้าเป้าซะมากกว่า ถ้าเอามาเล่นเป็นหน้าต่ำเนี่ยก็คิดหนักอยู่ ส่วนอีกหนึ่งคนนะทางด้านของอีวานฟรางโก้นะอันนี้เนี่ยเป็นเด็กดาวรุ่งไปเลยนะครับจากปารากวัย อันนี้น่าสนใจอยู่ แต่ว่ามันใช้เวลา ยี่สิบหก วันในการส่ง scout ไปดูว่าเฮ้ยมึงมี status เท่าไหร่ ยี่สิบหก วันเหลือจะเชื่อตลาดปิดแล้วมั้งแบบนั้นน่ะอีกหนึ่งคนคือทางด้านของโรสจวตอันนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุดที่เราจะซื้อมาเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ panic buy กูเห็นมึงเล่นดีนะที่แล้ว และกองหน้ากูหายพอดีกูซื้อมึงมาแทน และกองหน้าตัวใหญ่ด้วยครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งมิติไหมคือเราต้องเปลี่ยนระบบการเล่นเลยนะคือเราจะแทงทะลุช่องแบบชุบชับชุบชับไม่ได้แล้วเราจะใช้เป็นกองหน้าค้ำส่งบอลให้วินดัสได้ยิงปวดกระบาลนะครับผมกว่าที่จะหากองหน้ามาได้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะซื้อทันหรือเปล่าแต่จริงๆตอนนี้ยังอยู่ในช่วงต้นเดือนนะครับก็อยู่ในช่วงของวันที่สิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ดจะเป็นวันสุดท้ายในการปิดตลาดตรงช่วงหน้าหนาวตรงนี้ก็ต้องมารอดูครับว่าเราจะ รอดหรือเปล่านะ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามเลดฟิลเรนนะครับก็ถือว่ากลับมาเล่นในบ้านเก่งของเราวันนี้เป็นนัด replay เอฟ เอ ครับกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับรอบที่สามวันนี้ครับจริงๆแล้วมันไม่ควรจะหนักขนาดนี้เพราะว่านัดที่แล้วเราดันไปเสียประตูท้ายเกม ก็เลยต้องมาหนักนัดนี้ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับนะ ก็ยังคาดหวังที่จะเข้ารอบเช่นเดิมครับถึงแม้เราจะเสียตัวละครเก่งตัวหนึ่งไปเลยก็คือทางด้านของอาวาโรคิมิเนสครับกองหน้าตัวต่ำหรือกองกลางตัวรุกก็ได้นะครับจะเรียกกันเขาเนี่ยเป็นตัวแบกทีมตั้งแต่ลีกทูแล้วครับวันนี้เจอสู่ขอไปแล้วครับไปเล่นลีกใหญ่ฝรั่งเศสนะในแง่หนึ่งก็คือดีใจด้วยครับอีกแง่หนึ่งก็คือกลุ่มขมับครับตอนนี้เราเล่นแบบว่าไร้ตัวแบกกองหน้าไปคนหนึ่งฮะ มีแบตตี้เยียวูดวันนี้ลงตัวจริงครับคู่กับสมิธนะครับแล้วก็วินดัสคู่กับรีสนั่นเองครับมาลคอมรีสจะลงมาทดแทน ทางด้านของ อาวาโรคิมิเนสครับส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้รายชื่อดังนี้เลยนะครับผมมีนักเตะค่อนข้างเก่งๆหลายคนนะครับก็ถือว่าดาร์บี้นี่ก็ไม่ใช่ทีมกะโหลกกะลานะครับอยู่ที่แชมเปี้ยนชิพนะครับมีนักเตะเก่งๆอย่างทางด้านของจอร์จเวียครับแล้วก็ลอเรนซ์นะครับมีเบิร์สปีกนะครับก็ต้องมาดูครับว่าวันนี้จะผ่านเข้ารอบได้หรือไม่ครับเล่นในบ้านด้วยนะครับทางด้านของเลดฟิลเรนนะเอาละครับเกมจะเริ่มครับเคลียร์บอลรอบ replay เอฟเอครับรอบสามครับเข้าตรงกลางมาอันตรายตรงนี้แต่เคอร์เบโร่ครับช่วยได้ทันแล้วสาดยาวขึ้นมาแล้วรีสครับเก็บได้สวยมาที่วินดัช วินดัชไปแล้วเจอเตะตัดขาล่างครับผู้ตัดสินไม่ได้ให้อะไรเลยครับโอ้โห เคอร์เบโร่เปิดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ไม่รู้ล้ำหรือเปล่าจอร์จคีเปิดเสาสองแล้ววินดัชเลยไปวินดัชเปิดเข้ามาแล้วมาที่สมิธเข้าขวาปั่นโอ้โห เหลือเชื่อตรงนี้ครับโอ้โหไม่เข้าแม้แต่กรอบประตูโอ้โหปั่นไปไหนวะน้าโอ้โห แล้วขึ้นมาตรงนี้ไม่รู้ใครเบรกแล้วไนติงเกลต้องกวาดลานไปก่อนครับเก็บได้ เคอร์เบโร่ครับข้ามไป ให้อัลฟี่โดตี้ เบิร์ดครับขึ้นมาสวยเบิร์ดขึ้นมาด้านขวาแล้วเบิร์ดจ้องเจอหยุดจากฟูลเลอร์ไปเลยครับโอ้ตรงนี้จะมีใบเหลืองแล้วครับโอ้ไม่โดนใบเหลืองครับ โอ้แล้วล่าสุดนะครับโอ้โห เก้าสิบล้านปอนด์ครับโรดี้ครับจากสเปอร์ ไปจากแมนซิตี้ไปสู่สเปอร์ครับขออภัยโอ้โหเก้าสิบล้านปอนด์เลยครับเหลือเชื่อซื้อขายกันในลีกซะด้วยนะครับ แล้วสมิธต่อมาที่มาคอมริสเปิดเข้าด้านในโอ้โหไม่มีใครอีกแล้วครับโอ้โหสองสามจังหวะของริสแล้วจอร์จคีเติมขึ้นมาสวยจอร์จคีบุกเข้ามาด้านในแล้วตรงนี้ดูเยียวูดยิงข้ามคานอีกโอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับการจบสกอร์ครับไม่มีอาวาโรคีมิเนสมันหนักถึงขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย เอาละครับเปลี่ยนตัวเรียบร้อยครับเอามาคอมริชออกไปแล้วครับเป็นอับดุลรามานต้องขุนพี่เขาขึ้นมาเล่นหน่อยครับออกซ้ายไป ให้ไนติงเกล ไนติงเกลเลี้ยงขึ้นมาแล้วออกซ้ายแทงมาอัลฟี่โดตี้ โดตี้เปิดเข้ามาตรงนี้แล้วยิงโอ้โหเข้าไปเลยอับดุลรามานลงมาโอ้แล้วยิงท่ายากด้วยครับโอ้โห นี่มันคือ super sub หรือเปล่านะลงมาแล้วยิงต้องชมอัลฟี่โดตี้นะเปิดดีมากๆเลยพี่แกเปิดโค้งเข้ามาจุดตรงแบบตรงนั้นแล้วหงุด โอ้สับขายิงด้วยนะครับ โอ้ถือว่าสุดยอดจริงๆครับอับดุลรามานคือยิงยากมากๆตรงนี้คือยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูก็จริงแต่ด้วยความที่มันแรงมากๆครับมันก็ยากที่จะงัดบอลออกไปครับผู้รักษาประตูครับ อับดุลรามานแทงต่อมาวินดัส วินดัสเข้าขวาสุดไปที่จอร์จคีจอร์จคีไปเร็วไม่ได้ต้องวนกลับมา จังหวะเดียวสมิธจอร์จคีสมิธแล้วสมิธหลุดขึ้นมาสมิธเปิดเสาสองอัลฟี่โดตี้ตัดกลับมาแล้วซัดโอ้โห ทีมเวิร์คครับลูกนี้ของจริงจัดจัด โอ้ลูกนี้ต้องชมจริงๆครับความเป็นทีมเวิร์คของทีมสุดยอดมากครับ โอ้ไหลเลยครับหนึ่งลูกมาแล้วสองลูกตามครับโอ้โห ดูครับแต่สมิธสมิธเปิดข้ามมาเสาสองอัลฟี่โดตี้ตาวัดกลับมาแล้วโอ้โหวินดัส ได้ยิงในมุมที่ยอดเยี่ยมครับ แล้วยิงดีด้วยครับเท้าซ้ายครับโหยิงเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งของผู้รักษาประตูที่ยืนอยู่อะ โอ้โอกาสเข้ารอบสูงมากครับเนี่ยคือ team player ของจริงอันนี้ครับ ต่อบอลกันมาเรื่อยๆจนกว่าจะได้ยิงครับ อับดุลรามานส่งมาตรงนี้แมตต์บูชเชอร์เท้าซ้าย killer pass กลับไปที่อับดุลรามานแปะโอ้โห เห็นตั้งเท้าแปะแล้วรู้เลยครับว่าแม่งไม่เข้าแน่ๆครับโอ้โหน่าเสียดายจัดนะ ส่งมา แล้วแชทเลอร์เอาแล้วเดี๋ยวนะแชทเลอร์ไม่มีเบอร์เสื้อหรือเปล่าครับเมื่อกี้แวบๆอย่าบอกนะว่าใช่ครับเอาวีโดตี้เก็บได้ แบตตี้เก็บได้แล้วเจอเข้าครับแล้วฟูลเลอร์แทงเข้ามาสวยงามครับดูเยียบูดจังหวะเดียวแล้วสวยตรงนี้อับดุลรามานเข้าเท้าซ้ายแล้วซัดตรงนี้เข้าเลยครับ สามศูนย์ ครับ โอ้โหการขาดคีวิเนสไปดูเหมือนว่าครึ่งหลังพอปรับอับดุลรามานมาเล่นตรงนี้แล้ว ทีมยอดเยี่ยมมากแต่ที่สังเกตคือดาวลูกของกู เบอร์อะไรวะน่ะไม่มีเบอร์ <laughs> ใส่เสื้อไม่มีเบอร์ลงสนามได้ด้วยเหรอเพื่อน เกิดอะไรขึ้นโอ้แล้ว assist ไปด้วย assist แบบไม่มีเบอร์นะครับโอ้โห มาแบบข้างหลังโล่งเลยทีเดียวเชียวครับ แทงก็มาสวยที่ดูเยบุตรออกซ้ายมาที่อัลฟี่โดตี้ แล้วโดตี้วนกลับมาเอ้าจะเปิดแล้วก็ติดไปโดตี้เก็บบอลแล้วก็เรียบร้อยครับเก้าสิบนาทีทดเวลาบาดเจ็บครบครับ สามศูนย์ ครับเรดฟิลด์ทาวน์ยอดเยี่ยมครับ เอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้เล่นที่ไม่มีเบอร์ครับ <laughs> What?
มึงคือใครวะเพื่อน โอ้แสดงว่าผมลืมใส่เบอร์แต่ปกติมันจะ generate เบอร์เองหรือเปล่าอันนี้ไม่ generate เบอร์ครับเรียบร้อยเลย ไม่มีเบอร์ใช้ครับ <laughs> โอ้มันอนุญาตให้ลงมาเล่นได้ยังไงว่าไม่มีเบอร์ใช้ครับเข้ารอบต่อไปครับเป็นรอบสี่ของ เอฟ เอ ครับครับวันนี้ได้สามประตูจากวินดัสและอับดุลรามานอีกสองลูกครับ เอาละครับผมจบกันไปนัดแรกถือว่า perfect นะครับนัดนี้ครึ่งแรกอาจจะเล่นไม่ดีมากแต่ว่าครึ่งหลังการเอาอับดุลรามานลงมา ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเขาก็เล่นเกมรุกได้ดีนะแต่ว่าเขายืนระยะไม่ได้ไงด้วยอายุที่เยอะมากๆครับก็ไม่ได้สักทีเดียวนะครับและก็ล่าสุดนะครับ Milestone หรือว่า ประวัติของลูเซียโน่ครับเล่นไปคุมทีมครับหนึ่งร้อยนัดชนะห้าสิบหกเสมอยี่สิบหกและก็แพ้สิบแปดนะปูถือว่ายอดเยี่ยมนะครับร้อยนัดชนะเกินครึ่งเสมออีกนิดนึงแล้วก็แพ้สิบแปดนะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในการเล่นร้อยนัดแรกของลูเซียโน่ครับ หกฟุตสี่นี่คือแบบตีแบบโง่ๆนะผมก็ไม่รู้หรอกเป๊ะๆหรอกอาจจะประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเลยนะเว้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามึงวิ่งได้เร็วแรงแซงทุกโค้งขนาดนี้เลยเหรอ ปกติเนี่ยคนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบจะวิ่งหกสิบนะนี่เจ็ดสิบกับเจ็ดสิบสี่นะ strength นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเรามึงตัวใหญ่อยู่แล้วนะ Position Attack ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับในเรื่องของการจบสกอร์ก็หกสิบเจ็ด เล่นลูกอากาศนี่ก็ต้องพูดถึงเพราะสูงใหญ่มากเอ้ยผมชอบว่ะทำไมผมรู้สึกชอบอ่ะอายุยี่สิบหกปี ถ้าลองเอามาเล่นทางด้านของวินดัสหรือในกรณีที่แบบโอเคแหละเล่นคู่กันแล้วมันไม่ได้ดีอ่ะ แต่ว่าฤดูกาลหน้าเราก็จะเสียมัลคอมรีชไปกองหน้าล่างโย่งใช่ไหมที่เป็นแบบอายุสามสิบกว่าๆแล้วถ้าได้รอสจวตเข้ามา replace หรือว่าแทนที่โดยอายุยี่สิบหกปีอยู่ได้อีกสี่ปียาวๆนะด้วยความเร็วเท่านี้แล้วก็โอ้โหมีจุดแข็งโอเคแหละเราอาจจะเสียกิมิเนสไปอาจจะใช้อับดุลรามานมาเล่นแทนหรือถ้าดีไม่ดีอาจจะเอารอสจวตไปเล่นคู่วินดัสไปเลยแต่ถ้ามันไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเนี่ยฤดูกาลหน้าเราจะเสียมาคอมริชไปมาคอมริชก็คือคนนี้นั่นเองนะครับผมเราจะเสียมาคอมริช เราจะเสียไปในฤดูกาลหน้าเหลือสัญญาอีกประมาณหกเดือนเขาก็จะหมดแล้วถ้าเรายังไงก็เซ็นมาเนี่ยอย่างน้อยก็เอามาแทนมาคอมริชไปในตัวนะในกรณีที่แบบเฮ้ยมันเล่นคู่กันไม่ได้จริงๆแต่ก็ถ้ามันเล่นคู่ได้ก็ถือว่าเป็นโบนัสละกันเอาล่ะไป ผมจะปิดดิวรอสจวตราคาไม่แพงด้วยครับจะได้ไม่ต้องใช้เงินเยอะอะไรครับผมวันนี้ก็ จะเป็นการซื้อแบบ panic buy หรือเปล่าก็ กึ่งกึ่งแล้วกัน กึ่งกึ่ง panic buy กับกึ่งกึ่งอยากได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็โชว์ฟอร์มมาอยากได้นะครับก็เลยคิดว่าโอเคคนนี้มาก็น่าจะโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อราคากันก่อนครับ หนึ่งจุดสาม ล้านนะครับก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะยื่นไปสัก หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านปอนด์ก่อนแล้วกันนะครับ แบบขบเคี้ยวนะ แล้วก็ sell on clause สักประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติ่งเลขเก้าไว้นะ โอเค จัดไป เดี๋ยวลองยื่นไหมซันเดอร์แลนด์ก่อนครับซันเดอร์แลนด์ของคุณเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะ คุณขายให้ผมดีกว่า คุณจะได้เอาเงินไป แล้วก็เรียบร้อย โอ้โห หนึ่งจุดสี่ ล้านนะครับสำหรับรอสจวตนะครับดิวแบบชิวๆเลยนะครับ โอ้โห จะได้กองหน้ามิติใหม่เข้ามา ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ เอาเลยครับ อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมชอบคือ work rate ครับ attack work rate คือสูงนะ คือเป็นคนที่แบบถ้าเล่นบุกคือบุกสุด เรียกว่าไปยืนกับเสาประตูเลย แต่ถ้าเกิดรับก็ medium ก็ลงมาช่วยในกึ่งหนึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ อีกอย่างเนี่ยเขามี weak foot สามดาวก็ถือว่าโอเคนะ ยิงได้ซ้ายได้ขวา skill move อาจจะไม่ได้เยอะ อันนี้เข้าใจได้เพราะเขาตัวใหญ่ไง มึงจะให้มันเลี้ยงแบบโรนัลโดคงไม่ไหวนะฮะ เอาละครับทุกคน เราจะได้ปิดช่วงกลางปีสักหนึ่งคนนะคือรอสจวตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าสัญญาของเขารับได้หรือเปล่านะ แต่เขาอยู่กับซันเดอร์แลนด์ แล้วซันเดอร์แลนด์อารมณ์แบบว่าทีมที่กำลังจะตกชั้น ผมว่าเขาก็มีทางเลือกไม่เยอะนะ เราอาจจะใช้จุดๆนี้ไปลองลองคุยสัญญาที่ได้เปรียบนะครับผมจัดไปเอาละครับรอสจวตเข้ามาอยากเป็นนักเตะสำคัญของทีมครับ โอเคแหละเขา overall หกสิบแปด นะครับ นักเตะสำคัญก็ไม่ได้แย่ เพราะยังไงเขาก็ได้ลงการันตีอยู่แล้วแต่เกิน สิบ สิบห้า นัดแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เรายังขาดกองหน้าหนึ่งคนไง ยังไงเขาก็ต้องได้ลงอยู่แล้วนะครับ โอเคแหละ แต่ผมขอลองต่อรองเป็น rotation ก่อนได้ไหมเผื่อเขาจะโอเค แต่ดูหน้าเขาจะไม่โอเคแน่นอนนะ โอเคครับ นักเตะสำคัญก็พอรับได้นะ เดี๋ยวต้องมาดูค่าเหนื่อยครับว่าเขาจะเรียกเยอะหรือเรียกน้อยนะครับ release clause ครับผมไม่กล้าทะลึ่งบ้องใส่แล้ว <laughs> มีประวัติ อะไรในส่วนของค่าเหนื่อยเขาลดลงมาให้จาก ห้าพันสามร้อย เหลือ สามพันสามร้อย เฮ้ยทำไมให้น้อยจังอะ ทำไมเรียกน้อยจังโอ้ถือว่าใจคุณมา ผมก็พร้อมที่จะรับคุณเข้าทีมโอ้ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่คุ้มมาก สามพันสามร้อย อย่างกับเด็กดาวรุ่งเนี่ยครับโอเคทุกคนจัดไปเลยแล้วกันนะ เรียบร้อยรอสจวตนะครับกองหน้าล่างโยงใหญ่ยักษ์จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนกองหน้าไปนะไปหนึ่งคนที่เราจะเสริมเข้ามาในช่วงกลางฤดูกาลครับที่เหลือนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเสริมใครอีกหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับแต่ก็ได้มาแทนอัลโรกิมิเนสสักหนึ่งคนแล้วกันนะครับผมจริงๆแล้วผมอยากจะเสริมผู้รักษาประตูอีกสองคนนะก็คือทางด้านของเบนแฮมเมอร์กับเดวิดบัตตันนะคือเอาเข้ามาเป็นมือสามหรือมือสองก็ได้แต่ทีนี้เขาไม่น่าจะอยากเป็น rotation หรือสำรองหรอกดูจาก overall ของเขานะแต่คือมึงก็ไม่มีทีมจะมายื่นซื้อมึงไงมึงจะเล่นตัวทำไม <laughs> ก็ไม่น่าจะได้เหมือนกันนะครับผมว่าผมจะฝึกให้เขาเป็น complete striker นะเป็นพวกเหมือนสลาตันอิบราฮิโมวิชอะแบบว่าเป็นคนที่ตัวสูงใหญ่มีความคล่องตัวลงมาพักก็ได้ฉีกออกข้างก็ได้หรือว่าให้อิสระกับการเล่นของเขานะครับแล้วก็จะช่วย boost ค่ายิงอะไรต่างๆครับความนิ่งก็จะช่วย boost ด้วยโอเคจัดไป complete striker ครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างตื่นเต้นกับการได้กองหน้าตัวสูงใหญ่เข้ามานะครับเราลองมาดูไหมว่าทางด้านของรอสจวตรอสจวตนะครับสูงเท่าไหร่ผมขอดูซิหกฟุตสี่แล้วจะได้ของมาคอมริช หกฟุตหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวไปไปมาๆรอสจวตสูงกว่ามาคอมริชอีกเหลือจะเชื่อนะครับเอาอะ อะไรครับผมนัดต่อไปเราจับฉลากมาเจอกับนิวคาสเซิลเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมช่วง สองสาม นัดหลังทำไมมันรัวๆเลยครับในส่วนของ เอฟ เอ ครับครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับทางด้านของจอร์แดนฟูลเลอร์มีทีมยื่นซื้อเข้ามาแต่ผมไม่ขายนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันช่วงปิดฤดูกาล เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอฟ เอ ครับอีกครั้งครับวันนี้ได้เล่น เอฟ เอ ครับอีกแล้วนะครับ <laughs> อันนี้คือรอบสี่ครับรอบสามสิบสองทีมครับรอบต่อไปคือรอบสิบหกทีมแล้วครับเป็นป้ายที่เราจะต้องไปจอดในรอบหน้าครับ อย่างน้อยก็เข้าให้ถึงรอบหน้าครับแต่วันนี้ก็งานหนักครับกลับมาเจอทีมพรีเมียร์ลีกครับเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองฮะ นักเตะอย่างจอร์จวินดัสก็ฟอร์มดีครับวันนี้ทางด้านของนักเตะใหม่อย่างรอสจวตเป็นแค่ตัวสำรองครับยังไม่ได้เป็นตัวจริงครับส่วนหน้าต่ำตำแหน่งที่ขาดไปของอัลวาโรกิมิเนสเป็นทางด้านของอับดุลรามานครับ ก็ย้ายมาก็ได้เป็นตัวจริงรัวๆเลยครับ เรดฟิลทาวน์ครับวันนี้เป็นชุนทาคากิครับผู้รักษาประตูครับจอร์จคีเอริกเบโรครับจอร์แดนฟุลเลอร์ครับฟิลไนติงเกลอัลฟี่โดตี้ครับแมตต์สมิธแดเนียลแบตตี้แมตต์บูชเชอร์ครับหน้าคู่ก็เป็นวินดัสกับอับดุลรามานครับส่วนไฮไลท์ก็คือตัวสำรองอย่างรอสจวตครับย้ายเข้ามาด้วยค่าตัว หนึ่งจุดสี่ ล้านปอนด์ครับวันนี้เป็นเพียงแค่ตัวสำรองครับโอ้โห มาแบบว่าแน่นๆเลยครับมาตินดูบราฟก้านะครับเป็นผู้รักษาประตูครับเอมิลคราฟฟาเบียนชาครับเลวิสคาร์ด เลียนโดมาติเนสครับแล้วก็มีริชชี่เป็นแบ็กซ้ายนะครับส่วนตรงกลางมีลองสตาฟนะครับแล้วก็วิลล็อกคู่ประสานงานครับกองหน้าเป็นนูเนสกับมาคิตายานั่นเองฮะ ก็ถือว่าเป็นทีมเศรษฐีบ่อน้ำมันทีมใหม่ฮะ แต่ก็ยังโชคดีที่เราไม่ได้เจออะไรแบบ เรียกว่าใหญ่ๆสักเท่าไหร่นะครับและเกมกำลังจะเริ่มครับเกียร์บอลที่เรดฟิลเลนครับครับนิวคาสเซิลมาถึงก็เตะมุมแรกมาเลยแล้วซัดเข้ามาตรงนี้ได้มงครับมาคิตยานแต่ว่ามันเบาๆครับ แล้วทากากิครับเล่นสั้นๆให้อัลฟี่โดตี้ ส่งมาอับดุลรามานแล้วอับดุลรามานได้พลิกอับดุลรามานได้พลิกแล้วยิงเอาเข้าเฉยเลยงงๆครับโอ้โห กองหลังของนิวคาสเซิลไปพลาดกันอีท่าไหนแค่ปล่อยให้อับดุลรามานได้พลิกแบบ easy way อย่างนั้นนะฮะเนี่ย โอ้พลิกง่ายแบบจัดๆครับดูครับคือพลิกแบบปล่อยให้พลิกเนี่ยพลิกพลิกไปเลยแล้วไม่คิดจะแย่ไม่คิดจะตันไม่คิดจะอะไรเลยครับโอ้โหคือเป็นความผิดพลาดของกองหลังครับน่าจะเป็นเอมิลคราฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่าจะเป็นฟาเบียนชาครับอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ โอ้แล้วสตีฟบูธยังคงได้อยู่นะครับ <laughs> โอ้ระบบเดิมเลยรับและสวนกลับสมิธส่งมาที่อับดุลรามานเข้าเท้าขวาแล้วยิงโอ้โห ยิงไม่ดีหรือยังไงก็ต้องไปดูภาพช้ามองไม่ทันเหมือนกัน ยิงติดโอ้ยิงไม่ดีครับยิงไปไหนไม่รู้ครับโอ้โหน่าเสียดายจัดแล้วแทงเข้ามาจังหวะสุดท้ายตรงนี้มาคิดไตยาแล้วได้ซัดซ้ายตรงนี้โอ้โห ก็เกือบเหมือนกันครับโอ้โหโต้ไปโต้มาครับเอาเรื่องเหมือนกันตรงนี้นะดิงเกลนี่เข้าไม่ทันแล้วแต่มาคิตยานนี่ก็ใจร้อนไปหน่อยครับตีบูทเต็งอะ แล้วฟูลเลอร์เอาบอลลงยอดเยี่ยมครับจังหวะเดียวออกมาด้านข้างไม่ดีครับเราแล้วติดสมิธสมิธเข้าเท้าซ้ายซัดเลย บอลเก็บตกนี่ยกมือขอโทษเลยทางด้านของริชชี่ครับ เขายกมือขอโทษเพื่อนเลยครับว่าเขาเนี่ยพลาดเองครับตรงนี้แต่ยิงก็ตรงตัวไปหน่อยครับดูบัฟก้านะส่งมาที่อับดุลรามานและอับดุลรามานขอบอลตรงนี้เอาหลุดมาสวยๆอับดุลรามานยิงแล้วก็ติดบล็อกของดูบัฟก้าครับ ไม่ได้ครับสมิธเจอเข้าด้านหลังจากดอวิน ออกไปด้านข้างมาที่แมตต์ริชชี่ ริชชี่จะออกด้านข้างแล้วเปิดเข้ามาตรงนี้ดาวินยังขืนมาได้แล้ว ต้องชมครับการขืนมาของดาวินและไนติงเกล จังหวะเดียว ชิงกันมาแล้วอับดุลรามานส่งออกด้านข้างมาแม่นๆแล้วส่งเข้ามาด้านในอับดุลรามานแตะหนึ่งทีแล้วซัดโอ้โหติด ดูบัฟกาอีกแล้ว โอ้โหต่อบอลกันดีมากวันนี้ชิงแบบหนึ่ง สอง สามจังหวะตรงกลางนี่ยอดเยี่ยมครับแล้วยิงโอ้เขาจบสกอร์ไม่ค่อยดีนะอับดุลรามานครับ ดาวิน แล้วมากิตยาหลุดเข้ามาแล้วตรงนี้ฟูลเลอร์ไม่ทันแล้วจังหวะสุดท้ายหลุดเข้ามาแล้วฮูทากากิ
Well, that's a top class save. He read it so well.
โอ้โหไม่รู้จะอธิบายคำไหนวะเฮ้ยโอ้ยิงดีมากๆแล้วเซฟดีจัดๆครับโอ้โห ถ้าไม่มีพี่แกนี่โดนไปแล้วครับฟูลเลอร์บอกถวายใบแดงไปแล้วเมื่อกี้ครับสตัดไม่โดนครับ เปิดเข้ามาตรงกลางแล้วปะทะกันตรงนี้ยิงอัดแล้วก้อยเข้าไปเลยครับโอ้โห มาอีท่าไหนวะเนี่ยโอ้โหเฮเดนครับ โอ้โหจะเป็นดราม่าหรือเปล่าครับหน้าโอกาสของเรดฟิลด์ทาวน์มีเยอะมากแต่โดนดูบัฟก้าปฏิเสธแล้วลูกนี้ไม่รู้ว่าใครพลาดหรือว่าเขายิงดีต้องดูครับ คือเคอร์เบโร่อีกแล้วครับเคลียร์ไม่ขาดแล้วโอ้โหทากากิก็พลาดนะครับลูกนี้ ปัดไม่โดนหรือเปล่าครับบอลมันก็ไม่ได้ชันแลบและ โอ้โหไปยืนอะไรกันตรงนั้นครับโอ้โหจอร์จคีมึงจะหลบทำไมถ้ามึงเป็นคนเฝ้าเสานะเพื่อนนะเรียบร้อยหนึ่งหนึ่งครับเกมยากขึ้นเลย ฟาเบนชาเล่นด้วยความมั่นใจอย่างเงี้ยฟาเบนชาโอ้ดูฮะเล่นเหมือนล่ออะไรสักอย่างเปิดขึ้นมาด้านหน้าครับฟูลเลอร์เจอดาวิน ออกมาตรงนี้ดาวิน ดาวินยังไงครับดาวินแล้วฟูลเลอร์ไปแบกตรงนี้จังหวะสุดท้ายเก็บได้อยู่แบตตี้ทดเวลาสี่นาทีมีมันๆแน่นอน ฟูลเลอร์ แล้วมาที่สจวตส่งให้วินดัสเอาแล้ววินดัสหลุดขึ้นมาวินดัสวินดัสเข้าเท้าขวาแล้ววินดัสเจอเหนียวเล็กน้อยโอ้โหแล้วมันยาวไปจังหวะสุดท้ายครับเหลือเชื่อ โอ้โหแล้วหมดเวลาไปเลยครับ replay อีกแล้วครับโอ้โหเป็นเทพเจ้าแห่ง replay หรือเปล่าครับโอ้แล้วยิ่งการแข่งขันมันถี่ครับกลายเป็นว่ามันเหนื่อยอะ โอ้เมื่อกี้วินดัสจังหวะสุดท้ายเสียดายจะจัดครับจับบอลลั่นไปหนึ่งจังหวะเท่านั้นเองครับ มีเหนียวเล็กๆด้วยแต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรกลายเป็นว่า หนึ่งหนึ่ง ในเกมแรกนัดหน้าไปเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คผมบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน เอาเลยครับผมจบกันไปโอ้โหให้ตายเทพเจ้าแห่ง replay กู replay อีกแล้วครับแล้วจะไปลงในช่วงนัดไหนแล้วเนี่ย เจอกันในเดือนหน้านะครับผมวันที่หนึ่งเลยนะครับผมต่อจากเกมกับดอนเชสเตอร์เวลาพักสามวัน และเจอกับนิวคาสเซิลคือมันเป็นนัดที่แบบเราต้องชนะให้ได้อะคือเรียกว่าเป็นไฟบังคับไม่งั้นเนี่ยบอร์ดบริหารบอกว่ามึงโดน <laughs> อันตรายครับอันตรายผมบอกเลยว่าตอนนี้โดนจี้เข้ามาแล้วในลีกก็ต้องโฟกัส ในถ้วยก็ต้องโฟกัสเอาล่ะสองโฟกัสสองอย่างผมบอกอาจจะบันเทิงเพราะว่า squad depth ของเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นถ้าเรามองเข้าไปลึกๆตอนนี้เนี่ยเรามีตัวสำรองและก็นี่ครับที่เหลือเด็กๆที่คอย standby มันน้อยมากๆนะบอกเลยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาละครับผมก็เดี๋ยว part นี้ก็ต้องขอตัวพักเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ FIFA 22 career mode กับการสร้างทีม Redfield Town นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรับชมมีความสุขครับสนุกกับการเล่นเกมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ